ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถกระบะสี่ประตูอีกสักคันครับ คันนี้เป็นรถ ISUZU D-MAX เป็นเกียร์ธรรมดาตัว โฟร์วิน ครับ เกียร์โฟร์ใช้งานได้ปกติครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงอีกเช่นเคยครับ ตัวรถเป็นปี สองพันห้า ครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบครับ อัตราการเร่งดีมากครับ ไม่อืดเร่งแซงได้สบาย คันนี้บอดี้เดิมๆครับ น็อตไม่เคยขยับ แต่ว่ามีริ้วรอยครับ มีลักยิ้มบ้างรอบๆคันนะครับ แต่สีได้บางๆเลยครับ ไม่มีหนา ท้ายเดิมครับ ไม่เคยชน น็อตไม่เคยแกะเลยครับ ดูกันให้ชัดๆครับ ท้ายกระบะไม่เคยบรรทุกหนักครับ แคลรี่บอยสวยครับ คันนี้สีสันผมขายตามสภาพนะครับ ช่วงล่างไม่เยิ้มครับ สีสันรอบคันผมตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะมีหลอกยิงรอบๆคันเลยครับ เนี่ยครับที่ชี้ให้ดูเนี่ยครับ แต่รถไม่เคยชนหนักนะครับ จะมีรอยบุบรอยลักยิ้ม มีริ้วรอยรอบๆคันครับ ด้วยตัวรถเป็นสีดำด้วยครับ แต่สีรอบคันก็เงางามดีครับ ขอขายตามสภาพว่าคันนี้ไม่ได้เก็บสีให้นะครับ ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องสี เรื่องรอยบุบรอยลักยิ้ม ใช้งานได้สบายเลยครับ ได้รถมือเดียวด้วย ประตูฝั่งนี้ก็มีรอยรอยลักยิ้มอยู่ครับ อันนี้เป็นรอยขูด เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ดอกเต็มเลย ยางหนาๆเลย ใช้ได้หลายปีครับ ไม่ต้องเปลี่ยน คัสซีสวยมากครับ ไม่มีพ่น ไม่มีดามครับ ไม่มีผุ นี่ครับที่ชี้นะครับ จะเป็นรอยลักยิ้มนะฮะ เหมือนเปิดประตูไปกระแทกอะไรก็ไม่รู้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ลองดูครับ ถ้ารับได้ก็มาดูได้เลยครับ รถขับดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในยังสวยอยู่ครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ของเดิมจากโรงงาน เบาะไม่ขาดนะฮะ แผงประตูก็ยังสวยอยู่ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งหมดสี่บานครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ มีโฟร์วิล ตัวนี้โฟร์วิลเป็นปุ่มกดนะครับ ไม่มีคันเกียร์ เทสแล้วครับ ใช้งานได้ปกติครับ เกียร์โฟร์ ท่านใดถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรอยลักยิ้มรอยบุบนี่ซื้อใช้งานนี่คุ้มมากครับ แผงประตูสวยครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ เลขไมล์สองแสนสองหมื่นกว่าครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากครับ รถปีนี้เลขไมล์ประมาณนี้ วิทยุไพโอเนียติดครบครับ เบาะสวยงามครับ ภายในไม่เหม็นเปรี้ยวนะครับ เจ้าของเก่าใช้งานคนเดียวครับ รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การันตีครับ รถไม่เคยชนหนักเลย ซอกเดิมหมดเลย น็อตไม่เคยแกะเลยสักตัวครับ ได้เดิมจริงๆครับคันนี้ ภายในถือว่าสวยนะครับ สภาพนี้ถือว่าสวย แอร์เย็นครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนนะครับ สว่างสายชัดเจนครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้วนะครับ หมดปัญหาฝาหม้อน้ำแตกที่เป็นพลาสติกนะครับ น็อตไม่เคยแกะเลยครับ แก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับเลย แผ่นกันความร้อนสภาพดีครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเลย แก้มซ้ายไม่เคยแกะครับ อันนี้การันตีได้เลยครับว่ารถไม่เคยชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าชนมาต้องมีรอยแกะ รอยเคาะครับ เครื่องแห้งครับ ไม่มีปัญหาความร้อน ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ เดินเรียบนิ่ง ขับทางไกลได้ครับ ดูครับ ไม่มีหยดนะครับ จะมีด้อยเรื่องรอยถลอกรอยสีบอดี้อย่างเดียวครับคันนี้ อย่างอื่นสวยหมด สีแต้มโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยครับ แห้งครับ ห้องเครื่องแห้งมาก เสียงเครื่องนิ่มครับ เดินนิ่ง หม้อน้ำมีเนียมแล้วด้วย ใช้งานได้ยาวๆครับ ท่านใดสนใจมาชมตัวจริงได้นะครับ แถวบางกรวยศาลากลางครับ นนทบุรี เป็นเขตติดต่อกับใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ สนใจยังไงโทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ